วันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างครับ
มีความสุขมากเลยนะลูกนะเราก็เราก็ถือว่าเราอ่ะประสบความสำเร็จ เพราะว่าเรามีหน้าที่ต้องหาคนที่เหมาะสมที่สุดนะคะ เพื่อมาดำรงตำแหน่งเป็นเอ่อตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปคว้ามงใหญ่นะคะ Miss Earth ที่ประเทศเวียดนามที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ซึ่งเราจะต้องเตรียมตัวที่จะพิชิตมงกุฎให้ได้ค่ะ
แต่ละคนความรู้สึกครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ให้อยู่ก่อน
ก็คาร่ารู้สึกดีใจมากเลยค่ะ I'm so happy and I appreciate everything that everyone has done for me to be in this position today puts me in a really high responsibility, but I promise you I'll do my best and I'll make sure I bring the crown back to Thailand this year. Thank you.
ถามไงตอนวินาทีตอนประกาศได้ไหมว่าเรารู้สึกยังไง
คือตอนนั้นก็ยังที่ยังไม่ได้พร้อมค่ะ คือหนูกำลังยืนสวยอยู่ก็ยิ้มอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ประกาศแล้วแล้วคือหนูฮะชะงักแบบอาการที่แบบว่า นี่คือแบบอะไรที่มหัศจรรย์มากเพราะว่าหนูไม่เคยเกิดอะไรขึ้นกับหนูมาก่อน แล้วหนูแบบอึ้งหนูช็อกหนูไม่รู้จะทำยังไง เพื่อนบอกว่าไปไปหนูก็บอกอ๋อโอเค
หูดับเหรอหูดับไปเลย
ใช่หนูหูดับหนูแบบตื่นเต้นมากแล้วหนูแต่หนูดีใจมากเลยหนูขอบคุณแม่น้องมากเลยนะคะ
โอ้ยยินดีค่ะลูก
ที่ทำให้ความฝันหนูเป็นจริงหนูสัญญาหนูจะ I won't let you down เลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แต่ละคนละครับ
สำหรับแนนนะคะ แนนก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าตลอดเวลาที่เก็บตัวจนถึงวันเนี้ยก็จะได้แสดงให้พิสูจน์พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเนี่ยแนนเต็มที่กับทุกๆกิจกรรมมาก แล้วก็พร้อมที่จะทำงานกับแม่น้องเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับออมนะคะ วินาทีที่ประกาศว่าเราได้มงแล้วก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากตั้งแต่ที่เรารู้ว่าเราเข้า top ห้าเนาะเพราะว่าทุกกิจกรรมที่เราทำกับกองเราก็เต็มที่แล้วก็แบบพร้อมที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับแม่น้องแล้วก็กอง Miss Earth Thailand
ค่ะสำหรับน้องพิงนะคะน้องพิงก็รู้สึกดีใจมากเพราะน้องพิงอะเต็มที่กับทุกกิจกรรมมากๆ แล้วก็อยากจะบอกกับคำนี้จริงๆค่ะว่าอย่าคิดว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ลงมือทำอย่าให้อายุมาเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะทำไม่ได้น้องพิงอายุ สิบแปด ปีค่ะ แล้วก็น้องพิงทำได้หนูขอเป็นแบบอย่างให้คนที่อยู่ในชนบท ที่หนูบอกว่าหนูอยากจะเป็นไอดอลให้เขาเหล่านั้นปีทำได้แล้วนะปีพิงทำได้แล้ว
ค่ะของบิวนะคะก็คือดีใจมากเลยคือวินาทีที่รู้ว่าตัวเองติด top ห้าแล้วก็ไม่มีใครแก่เกินกว่าที่จะมาประกวดนะคะ ก็ขอบคุณทั้งแม่น้องแล้วก็ทางกองประกวดมากเลยที่เปิดโอกาสให้บิวและบิวก็จะทำหน้าที่ในสายสะพาย Miss Earth Air ให้ดีที่สุดแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ
อยากถามถึงโคราชว่าเราหลังจากนี้เราจะต้องเตรียมตัวยังไงยังไงบ้าง
ก็หนูก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้รู้แล้วว่าต้องไปเวียดนาม แล้วก็ต้องมีการ prepare จะมีการติวอะไรนี้เยอะเลยค่ะ แล้วก็เรื่องด้านภาษานะคะเพราะหนูก็อยากจะ represent Thailand หนูจะให้คล่องภาษาไทยมากที่สุดเพราะว่าพี่จะสังเกตได้ว่าหนูยังติดติดขัดขัดๆนิดนึงค่ะ
เราคิดว่าจุดแข็งของเราอะไรที่จะไปสู้กับเขาได้
จุดแข็งของหนูนะคะ ก็จะเป็นรอยยิ้มของหนู แล้วก็เสียงของหนูค่ะเพราะหนูรู้ว่า my voice is strong and I am ready to just speak out my mind. I am confident and people will listen to me.
แล้วเราจะมีส่วนในการผลักดันในการแบบดูแลสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง
ค่ะก็หนูอยากจะเริ่มที่เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เลยค่ะเพราะหนูเป็นคนเชียงใหม่ อากาศที่นั่นก็ smoky season ค่ะ ทุกปีก็จะมีมันก็จะแย่ขึ้นแย่ขึ้นหนูอยากเริ่มตรงนั้นแล้วหนูอยากเริ่มไปทะเลต่อ เรื่องการเก็บขยะในทะเล เพราะว่าหนูเป็นคนที่เที่ยวทะเลบ่อยมาก แล้วชอบมากเลยค่ะ แต่คือตอนไปเวียดนามเนี่ยหนูแบบทะเลเขาสะอาดมาก compared to um, ภูเก็ตหรือว่าสมุยนะคะ สู้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะยังไม่มีการ uh, sorting system for cleaning and recycling.
แล้วพอเราย้อนกลับไปว่าเส้นทางการที่แบบการมาเป็นนางงามของเราอ่ะมันโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือมันยากลำบากขนาดไหน
ก็อันนี้เป็นเวทีแรกของใช่ค่ะเวทีแรกของล่าแล้วก็ถ้าหนูไม่มีพี่ๆเพื่อนๆที่ในกองนะคะ
เลือกเลย
หนูคงไม่รอดค่ะเพราะว่าพวกพี่เขาช่วย support หนูมาก คือบางครั้งอ่ะหนูไม่มีชุดไม่มี outfit พี่แนนค่ะ ยืมค่ะ คือกระเป๋ามีแพ็คเต็มแล้วคือหนูไม่มีพี่เขาไม่มีพี่ที่ดูแลหนูเนี่ยหนูคงแบบงงไปแล้วอ่ะใช่เพราะทุกอย่างนี้คือเรื่องภาษาด้วยค่ะเรื่องภาษาคือพี่เขาช่วยแปลด้วย
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะมาสมัครเวทีนี้
ก็เลย ก็หนูอยากจะ step out of my comfort zone อยากลองอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วหนูอยากจะอยากให้มันมีความหมายอะค่ะหนูอยากให้มันมี a stable ground and people would my name would be heard for centuries. ก็หนูเห็น Miss Earth Thailand หนูบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการประกวด ลองประกวดดีไหม แล้วก็คือมันเป็นเรื่องการช่วยโลก การรักโลก แล้วคือหนูนี่คืออยากทำอะไรมาตั้งนานแล้วหนูอยากมีโครงการตัวเองด้วย แต่หนูไม่เคยมีเวลาและหนูไม่เคยมี resources ที่จะทำได้ค่ะ หนูก็เลยหันมาที่ Miss Earth ที่จะพึ่งพาของแม่น้องที่ช่วยหนูในทำโครงการนี้ค่ะ
ฝากถึงแฟนนางงามหน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่เชียร์ support คร่า Thank you so much to everybody, to Filipino fans out there. Thank you so much for always supporting me, giving me advice. I love you guys all so much, and I hope I can meet you guys one day. Thank you.
แม่แม่น้องขาฝากถึงแฟนๆให้ติดตาม
ค่ะแม่น้องก็ทำอย่างเต็มที่พวกเราขอบคุณนะคะสื่อมวลชนทุกแขนงอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงผู้ที่
การ
support Miss Earth Thailand แล้วก็น้องๆนางงามของพวกเราจะพยายามที่จะยกระดับนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นเวทีที่อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะสำหรับ Miss Earth ใหญ่นะคะ แล้วก็ติดต่อกัน เก้าสิบห้า ประเทศมีการแข่งขันต่อเนื่องกัน เก้าสิบห้า ประเทศตลอดกัน ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็ เป็นปีทองของประเทศไทย เพราะว่าเนื่องจากว่าแม่น้องก็พยายามจะทำให้เป็นแกรนด์สแลมเพราะการทำแกรนด์สแลมเนี่ยคือจะต้องมีคนมาเป็นผู้เป็นสักขีพยานเกิน ห้าร้อยห้าสิบ คน ซึ่งวันนี้แม่น้องก็ทำได้ แม่แม่เชิญแขกมา ห้าร้อยห้าสิบ ท่าน แต่มากันเกือบพันนะคะ จากในในชื่อที่มาลง register ก็รู้สึกว่าอบอุ่นค่ะ แล้วก็ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่เราเห็นความตั้งใจของพวกเรา Miss Earth Thailand ทุกคน แล้วก็เห็น เมื่อพี่ๆเห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ support เราค่ะ ก็หวังว่า Miss Earth Thailand จะยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้โลกใบนี้อยู่ด้วยกันอย่างดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็สัญญาไว้ตรงนี้ว่าน้องๆนางงาม แล้วก็รวมทั้งน้องๆอีก ทั้งหมด สิบสอง ท่านนะคะ เราไม่ได้มีกันเท่านี้นะคะสำหรับปีนี้เรามี สิบสอง ท่านเราก็จะไม่ปล่อยมือออกจากกันค่ะ เราสัญญาว่าเราจะชวนกันไปทำอะไรสิ่งดีๆ แล้วก็ไปด้วยกันลูกจะได้สนุกกันนะลูกนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ